ร่วมสวดมนต์
โดยสาธุชนได้พร้อมใจกันเดินทางมาร่วมพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศบุญให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ณ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลห้าอาราธนาธรรมและสวดพระพุทธมนต์ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วและประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน หลังจากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้น้อมนำผ้าไตรไทยธรรมและยารักษาโรคถวายแด่คณะสงฆ์ โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูวิบูลย์นิติธรรมไพบูลย์ธรรมวิปุโลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้เมตตาให้โอวาทโดยมีใจความโดยย่อว่า ท่านฐานบดีทั้งหลายที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญตั้งใจสั่งสมบุญกันอย่างต่อเนื่องบุพการีของท่านทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาลาภอันประเสริฐเพราะการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งละจากโลกนี้ไปแล้วยังได้ผลบุญอย่างต่อเนื่องนั้นจะต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อยสามประการด้วยกันประการแรกกุลบุตรญาติมิตรที่ยังอยู่ในโลกมนุษย์ต้องมีความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานไม่ลืมถึงอุปการะคุณที่บุพการีผู้ล่วงลับไปแล้วเคยกระทำให้กับตน ประการที่สองกุลบุตรญาติมิตรทั้งหลายนั้นต้องรู้หลักวิชาว่าจะสั่งสมบุญอย่างไรให้กับหมู่ญาติและต้องเกิดในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา
คุณผู้ชมคะ บัณฑิตทั้งหลายไม่ว่าจะในอดีตปัจจุบัน
และประการที่สาม จะต้องถึงพร้อมด้วยศรัทธาไทยธรรมและเนื้อนาบุญ
หรือในอนาคตก็ตาม จะมีลักษณะเด่นอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือรักในการสั่งสมบุญ
ซึ่งก็หมายความว่า ถึงแม้จะพร้อมด้วยกันทั้งความกตัญญูและหลักวิชา
จะไม่
คือมีความกตัญญูกตเวทีด้วย
ก็ตามแต่ถ้าไม่มีองค์ประกอบทั้งสามประการนี้
รู้หลักวิชาจะส่งบุญ
ก็ไม่สามารถส่งบุญไปให้กับท่านฐานบดีและบุพการีที่ได้ชื่อว่ามีบุญญาลาภอันประเสริฐได้
ให้กับหมู่ญาติด้วย แล้วก็ประการที่สอง ประการที่สาม
เราต่างตระหนักดีว่า
จะต้องถึงพร้อมด้วยศรัทธา
เวลาของเรานั้นมีจำกัดแต่ชีวิตระหว่างการเวียนว่ายตายเกิดของบุพการีนั้นก็ยาวนานเพราะความตระหนักถึงข้อจำกัดเหล่านี้
ไทยธรรมและเนื้อนาบุญ ซึ่ง นั่นก็หมายความว่า ถึงแม้จะถึงพร้อมด้วยความกตัญญูกตเวทีรู้หลักวิชาก็ตาม
และโอกาสที่มีอยู่จึงพากันมาสั่งสมบุญในวันพระเพื่อน้อมอุทิศบุญนี้ให้แก่บุพการี
แต่ถ้าไม่มีองค์ประกอบทั้งสามประการนี้
หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
ก็ยังไม่สามารถส่งบุญไปให้ได้
ด้วยความกตัญญูและโอกาสที่เรายังมีลมหายใจอยู่
ท่านทานบดีและบุพการี
นอกจากนี้ในสภาวะที่เราต้องระมัดระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
จึงได้ชื่อว่า
สิบเก้า ทางวัดพระธรรมกายจึงมีมาตรการการป้องกันอย่างเข้มงวดโดยให้สาธุชนทุกท่านที่มาประกอบพิธีกรรมสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือและตรวจอุณหภูมิวัดไข้จากเจ้าหน้าที่ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้มีบุญทุกท่านที่มาสั่งสมบุญร่วมกันครับ
แม้ว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์การระบาดของโควิดในประเทศไทยจะคลี่คลายและดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าทางวัดพระธรรมกายของเราก็ไม่ประมาทค่ะยังคงปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเลยนะคะโดยเฉพาะในวันที่มีงานบุญกิจกรรมงานบุญอย่างเช่นที่หอฉันคุณนายอาจารย์แห่งนี้นะคะซึ่งก็จะมีพิธีถวายภัตตาหารทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะก็ยังคงมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะสาธุชนทุกท่านที่มาวัดที่หอฉันจะต้องสวมแมสนะคะแล้วก็ผ่านจุดคัดกรองค่ะโดยจะต้องมีการฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือให้สะอาดมีการวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วก็มีการติดสติกเกอร์รับรองว่าผ่านการตรวจแล้วถึงจะเข้าไปในพื้นที่ได้และก็ยังมีการลงทะเบียนเซ็นชื่อเข้าร่วมงานด้วยนะคะเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิดนั่นเองนะคะก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านค่ะได้มาวัดได้ตลอดต่อเนื่องไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องกังวลเพราะว่าการที่เรามาวัดนะคะเรามีมาตรการที่ปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านสาธุชนทุกท่านด้วยเพราะว่าการที่เจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วก็ทางวัดพระธรรมกายยังสามารถจัดงานบุญได้อย่างตลอดต่อเนื่องทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะทุกท่านให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะจึงทำให้วัดนั้นยังสามารถจัดงานบุญได้ตลอดต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ก็ได้บุญแล้วก็ทุกท่านก็ได้บุญด้วยค่ะก็อนุโมทนาบุญแล้วก็อยากเชิญชวนมาวัดเยอะๆอย่าขาดบุญกันนะคะ
เดี๋ยวนี้ในในกรุงเทพเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะหาทำบุญแบบนี้ยากนะคะ ซึ่งที่วัดพระธรรมกายเนี่ยจะมีคือเหมือนกับว่าเอ่อเขาเรียกว่ารณรงค์เกี่ยวกับเหมือนบรรพบุรุษใช่ไหมคะให้ได้ทำให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งตรงนี้จะให้ความสำคัญมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นประเพณีไทยที่สืบสานกันมา แล้วเราคือหมายถึงว่าเราจะได้แบบว่าเอ่อระลึกถึงบุญคุณบุปการี หรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วในเครือญาตินะคะนะคะ อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยที่ยังไม่เคยมาอยากให้มาสัมผัสกับบรรยากาศแล้วก็บุญตรงนี้นะคะอานิสงส์บุญเยอะมากๆเลยค่ะ เรามาเนี่ยเราเจอบรรยากาศที่ทุกคนมาสะสมบุญนะคะ ซึ่งตรงนี้ที่เรามาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราปลื้มปิติทุกครั้งนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่นี่ มีความรู้สึกว่าเข้ามาปุ๊บอะค่ะ เราจะเกิดปิติทันทีเลย เพราะเราเหมือนเราเจอเนื้อนาบุญจริงๆอะค่ะ ที่เราได้มาทำอะค่ะนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันที่ หมู่ญาติที่ล่วงล่วงลับไปแล้วกำลังรอคอย บุญจากพวกเราที่อยู่บนโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นบุญตรงนี้ที่เราได้ตั้งใจทำแล้ว ก็ส่งให้หมู่ญาติบุญต่อบุญของเราเราก็ทำและได้บุญและส่งให้ญาติญาติก็ได้บุญมากยิ่งขึ้น เป็นวันที่สำคัญทางศาสนาแล้วก็คนที่เป็นชาวพุทธจริงๆ ต้องเข้าใจในวันพระพระใหญ่ ทางวัดพระธรรมกาย ก็มีการบุพเปตพลีเป็นวันที่อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ก็คิดว่าวันนี้ที่ได้มาวัดเนี่ยตัดสินใจแล้ว คือ ไม่ได้ทำงานปิดร้านมาเลย บุพเปตพลีเป็นบุญที่ ใหญ่สำหรับหมู่ญาติที่กำลังรอคอย หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วกำลังรอคอยเราอยู่ พอทำไปให้ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความสุข อยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยมาวัดหรือว่าวัดไหนก็แล้วแต่ทั่วทั้งโลกนี่แหละค่ะ ให้ลองมาทำบุญวันพระวันสิบห้าค่ำบุพเปตพี จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกชุ่มชื่น เบิกบาน หลังจากที่เราได้ทำบุญแล้ว มันจะมีปิติ ปิติทุกครั้งที่เราได้ทำ